การอบรมออนไลน์นะคะ หลักสูตรการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับครูประถมศึกษาปีที่ 4-6 ค่ะ ซึ่งเป็นการอบรมนะคะที่ได้รับความร่วมมือจากสสวทนะคะ แล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 ค่ะ
ว่าเป็นหลักสูตรที่ครูรู้พัฒนา อย่างที่บอกนะครับว่าเราจะไม่เน้นคำตอบนะครับ ช่วงที่คุณครูพาเด็กๆทำกิจกรรมนะครับคุณครูจะต้องถามคำถามให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เช่นตรงนี้นะครับครูอาจจะไปแบบเร็วๆเนาะนะครับ แต่ว่าผมได้ พาคุณครูคิด พาคุณครูลองตั้งคำถามในเมื่อช่วงต้นนะครับ เนี่ย
มาตรฐานนะคะว 4.2 และตัวชี้วัดเนี่ยเราจะพบว่าการเขียนโปรแกรมของเราเนี่ยมันจะอยู่ในป .4 ข้อที่2นะคะการออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อนะคะแล้วก็ตรวจหาข้อผิดพลาดและแก้ไขนะคะส่วนชั้นป .5 นะคะก็จะเป็นออกแบบและเขียนโปรแกรมเหมือนกันแต่จะซึ่งในโปรแกรม Scratch ง่ายมากเลยคือจะจำแนก ของกลุ่มบล็อกด้วยสีนะคะต่อไปค่ะคุณครูค่ะพื้นที่ถัดมานะคะที่มันมีสัญลักษณ์นะคะเจ้าแมวเหมียวตรงนี้หรือว่าตัวละครตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าพื้นที่วางสคริปต์นะคุณครูเพียงแค่คุณครูนะคะไปคลิกเอาเมาส์นะคะไปชี้ที่บล็อกคำสั่ง move ค้างไว้แล้วคุณครูก็ลากไปใส่ forever มันจะดูดหากันเองโดยอัตโนมัติค่ะ
นะครับข้อ3ข้อ3นะครับ <coughs> ไปเคลียร์ค่านี้ก่อนนะครับเอาฟิลเตอร์ออกให้หมดอ่ะ ตอนนี้เคลียร์เราเอาฟิลเตอร์ออกแล้วนะครับ เราจะไปเรื่องใหม่ละ อันที่3นะครับเขียนสูตรในเซลล์ S2 นะครับ S2 อยู่ตรงไหนนะครับ อ่ะ S2 นะครับอันนี้ H เนาะนะครับ2อยู่ตรงนี้นะครับ S1
ของการสร้างทางเลือกและการตัดสินใจนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของการสอน ICT นะคะ ก็คือเราใช้เทคโนโลยีเป็นแล้วนะคะ เราจะใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการสร้างทางเลือกและการตัดสินใจได้ยังไงนะคะว่านะคะเราจะเอาแอปพลิเคชันนี้นะคะเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะในการสอนนะคะการสร้างทางเลือกให้กับนักเรียนนะคะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะ ก็เป็นวิธีการเลือกวิธีการหนึ่งนะคะ ท่านอื่นมีแนวคิดอื่นยังไงบ้างคะเดี๋ยว
คำพูดว่าคุณจะไม่เชื่อสายตาตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ แค่คำพูดอย่างเงี้ยเราก็น่าแบบน่าคลิกเข้าไปเนาะนะคะเรื่องนี้จะทำให้คุณทึ่งอย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่คุณเห็นจะทำให้คุณตะลึงอย่างเงี้ยค่ะตะลึงอะไรขอคลิกเข้าไปดูหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่น่าเชื่อถือเรื่องแบบนี้จะมีอยู่จริงนะคะนี่คือความจริงที่คุณไม่รู้มาก่อนนะคะอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นคุณครูจะต้องดูนะว่า จะมีอะไรที่เป็นข้อความแบบนี้หรือเปล่ามันจะกลายเป็น clickbait ที่เราจะต้องดู ทีนี้ต่อไปค่ะคุณครูคะนะคะ คุณครูวราพรอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
คุณครูเปิดไมค์คุยกับดาวนิดนึงได้ไหมถ้าเป็นสถานบำบัดยาเสพติดตรงนี้แล้วมีบอกว่าเด็กคนนี้ไปดูแลพ่อแล้วอยู่ในสถานบำบัดยาเสพติดจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาคะ
จ้ะ อ่า หนึ่งก็คือเรื่องของสิทธิเด็กอะค่ะเด็กเขามีสิทธิของเขาแล้วก็ไปแบบ
ว่า ตัดน้องลงตู้นะครับสถานการณ์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะ เอานะครับ ภาพสีดำนะครับ ที่ผมบอกถึงตู้เสียออกไปนะครับ แล้วก็ความยากก็จะมีมากกว่าสถานการณ์ที่หนึ่งครับผม
ค่ะ ค่ะ
ตามสภาพ ที่บริบทชุมชนนะครับ ก็อันนี้ก็ กิจกรรมนะครับ ก็จะออกแบบ มีชื่อกิจกรรมว่าอลหม่านหนทางผาดำนะครับ
ค่ะก็ ขอขอบคุณนะคะคุณครูทุกท่านนะคะที่ร่วมทำกิจกรรมเนาะแล้วก็ ออกแบบกิจกรรมนะคะได้เป็นอย่างดีเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะการออกแบบกิจกรรมเนาะค่อนข้างที่จะมีความสำคัญนะ
ในโอกาสนี้นะคะก็จะขอฝากนะคะความห่วงใยนะคะจากท่านสน.นะคะแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ทางเขตนะคะหลายๆท่านนะคะที่ เห็นถึงความตั้งใจของพวกเรานะคะที่ตั้งใจอบรมทั้ง2วันนะคะไม่ว่างานจะเยอะนะคะคุณครูก็ต่อสู้นะคะแล้วก็ ทำจนสำเร็จนะคะแล้วก็ตั้งใจเรียนกันทุกท่านเลยนะคะท่านสน.ดำแย้มนิ่มนวลก็ฝากนะคะส่งกำลังใจมาให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงท่านผอ.เขตของพวกเราด้วยนะคะ